สองหนึ่งสี่ นะครับผม สายสองหนึ่งสี่ระหว่าง จอมพระกับอำเภอเมืองนะครับผมจังหวัดสุรินทร์ครับก็เลยถ่ายให้ดูให้ชมบรรยากาศสองข้างทางถนนเส้นนี้ก็เจริญมากนะครับมีไฟฟ้า ส่องสว่างตลอดแนวเลยนะ บ้านเรือนประชาชนก็มีออกมาอยู่ติดถนนตลอดแนวเช่นกันเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนั่นเป็นเรื่องปกติแต่ปัจจุบันมีและก็จะมีต่อไปอีกมากมายเป็นจำนวนมากนะครับที่จะออกมาอยู่ติดถนนจนจะไม่มีที่ว่างเลยแหละก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของความเจริญในยุคปัจจุบันครับผมก็ สวยงามครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าวันนี้อากาศดี อากาศดีนะครับผม คุณแม่บ้านก็ขับรถนะครับผม ผมก็นั่งถ่ายคลิปนะครับนั่งถ่ายคลิปนะครับผมระหว่างเข้าไปในเมืองเนี่ยแหละครับผมคือเราจะพยายามใช้เวลาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดในการดำรงชีวิตนะครับคือการถ่ายคลิปเพื่อนำสู่ระบบ เอ ไอ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมบรรยากาศจังหวัดสุรินทร์นะครับผมให้ดูถนนเส้นทางสองหนึ่งสี่นะครับผมวิ่งระหว่าง จอมพระกับ อำเภอเมืองนะครับผมเนี่ย ก็มีรถวิ่งเป็นประปรายนะครับผมถนนเส้นนี้นะครับผม ก็ไม่มีรถติดนะไม่มีรถติดแต่ก็มีมีไฟแดงประมาณสองจุดสามจุดนะครับกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่ผมไปวันนี้นะ เพราะว่าจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นจังหวัดที่มีความใหญ่โตแล้วนะครับมีประชากรหนึ่งล้านสามแสนคนนี่ก็ไม่น้อยเลยครับผมเป็นจังหวัดที่ติดตะเข็บชายแดนติด ระหว่างตะวันตกตกติดจังหวัดบุรีรัมย์ตะวันออกจุดติดจังหวัดศรีสะเกษทิศเหนือจุดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเองก็มีคนพูดภาษาเขมรนะครับผม จังหวัดศรีสะเกษก็มีเป็นจำนวนเยอะเลยบุรีรัมย์ศรีสะเกษบางส่วนศรีสะเกษอุบลบางส่วนก็มีพูดภาษาเขมรนะครับเพราะว่าบ้านเรือนที่อยู่ติดตะเข็บชายแดนมาทางอีสานใต้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่พูดภาษาเขมรครับพี่น้องรวมทั้งผมด้วย ภาษาเขมรภาษาลาวรวมทั้งผมด้วยนะครับผมเป็นภาษาพื้นบ้านซึ่งเราจะพูดภาษาอะไรเราก็คนเป็นคนเหมือนกันนะครับผมเรามีสิทธิความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันทั้งโลกครับพี่น้อง ความเป็นมนุษย์นั้นไม่มีใครมีมากมีน้อยไปกว่ากันเด้อครับเพื่อนๆโลกทั้งใบเป็นของเราทุกคนนะครับผม การที่เราพูดภาษาเขมรเพราะว่าเราอยู่ที่นี่มานาน และอีกอย่างหนึ่งเป็นการหัดพูดครั้งแรกก็เลยพูดภาษาเขมรคือความเป็นมาของการพูดภาษาแตกต่างกันนั้นเกิดจากมนุษย์เราครั้งแรกเลยพูดไม่ได้ครับผมเรามาหัดเรียนเสียงธรรมชาติจนกลายเป็นคำพูดนะครับเราจึงมีภาษาพูดมากมายทั่วโลกครับผมก็ประมาณนั้นเลยและเราก็เป็นผู้มีชีวิตในอยู่ในห่วงโซ่ของอาหารด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีสิทธิเท่าเทียมกันในกฎเกณฑ์กติกาที่เป็นสากลครับผมก็ประมาณนั้นเนาะเราก็พูดกันประมาณนี้เลยวันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศบ้าง สองฝั่งทางและพร้อมทั้งพูดถึงเรื่องความเป็นมนุษย์ของพวกเราทุกคนที่มีความเท่าเทียมกันนะครับผมผมเนี่ย มองมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ทั้งหมดนะครับผมที่มีสิทธิเท่าเทียมกันทั้งโลกไม่มีใครสูงต่ำดำขาวก็จะเป็นมนุษย์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมเรารักกันไว้เถิดเราเกิดเป็นคนเรา we are the world เป็นโลกของเราทั้งใบนะครับผมวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบกับ ถนนเส้น ระหว่างกรุงเทพไม่ไปไม่ระหว่างไม่ใช่กรุงเทพระหว่างสุรินทร์กับจอมพระครับผมเป็นเส้นทางที่ไปถึงกรุงเทพเช่นกันครับผมก็ประมาณนั้นเป็นเส้นหลักที่ไปกรุงเทพ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาจากจังหวัด ทางโน้นทางกาฬสินธุ์ทางสกลนครก็สามารถวิ่งไปทางนี้ถึงกรุงเทพได้เช่นกันนะครับผมก็จะมีทางเลี้ยวทางซ้ายทางขวาข้างหน้าที่ทางบุรีรัมย์ก็ได้ไปทางอำเภอปราสาทก็ได้ก็ประมาณนั้นครับเป็นเส้นทางที่สวยงามเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากๆเลยกับการใช้รถการใช้ถนนครับผมสวัสดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ